นอกจากฟุตบอลแล้วนะครับที่แข่งขันไปเมื่อวันที่ผ่านมาครับทีมขี่ม้าโปโลไทยครับก็ประเดิมสนามในซีเกมเป็นที่เรียบร้อยเช่นกันนะครับแล้วก็สามารถเฉือนเอาชนะบรูไนไปได้สำเร็จครับ การแข่งขันขี่ม้าโปโลในซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นี้ครับเปิดฉากวันแรกเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่สนาม วี เอส Sport Club บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับการแข่งขันในประเภท สองถึงสี่ โกลนะครับมีทีมเข้าร่วมทั้งหมด สี่ ประเทศนะครับได้แก่มาเลเซียครับแชมป์ซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะครับบรูไนฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียนะครับแข่งขันแบบพบกันหมดครับเพื่อจัดอันดับนะครับในการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศโดยทีมอันดับหนึ่งจะพบกับอันดับสี่นะครับและอันดับสองพบกับอันดับสามครับ แข่งขันทั้งหมดสี่ชักก้านะครับชักก้าละเจ็ดนาทีครับ การแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมานะครับทีมชาติไทยครับลงสนามพบกับบรูไน ก่อนเริ่มเกมครับไทยเนี่ยมีแต้มต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า คะแนนนะครับเนื่องจากแฮนดิแคปทีมรวมต่ำกว่าบรูไนครับและเปิดมาชักก้าวแรกครับณัฐพงศ์ประทุมลีครับก็ยิงประตูขึ้นนำนะครับให้ทีมชาติไทยก่อนครับส่งให้ไทยขึ้นนำ หนึ่งจุดห้า ต่อศูนย์นะครับแต่กลายเป็นว่าบรูไนเร่งเครื่องขึ้นมาครับแล้วก็ทำแต้มตีเสมอบวกกับทำประตูขึ้นนำไปหลังจบชักก้าแรกครับทำให้จบชักก้าที่หนึ่งเนี่ยบรูไนพลิกกลับขึ้นมานำทีมชาติไทยนะครับห้าต่อ หนึ่งจุดห้า ประตูครับ ชักก้าที่สองและสามครับทีมไทยปรับเกมและเปิดเกมบุกมากยิ่งขึ้นครับทำประตูไล่จี้ขึ้นมานะครับที่ สี่จุดห้า ต่อ เจ็ด ประตู ชักก้าสุดท้ายครับไทยเปิดเกมกดดันอย่างหนักนะครับก่อนยิงสามประตูรวดนะครับส่งให้ทีมขี่ม้าโปโลไทยครับแซงคว้าชัยเหนือบรูไนในช่วงท้ายนะครับ เจ็ดจุดห้า ต่อ เจ็ด ประตูครับทีมขี่ม้าโปโลไทยประเดิมคว้าชัยนัดแรกได้สำเร็จนะครับโดยในเกมนี้ครับณัฐพงศ์ปทุมลีครับทำคนเดียวห้าประตูครับและอภิเชษฐ์ศรีวัฒนประภาครับยิงไปสองประตู สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยนะครับจะลงสนามพบกับฟิลิปปินส์ครับในวันที่ หก ธันวาคมนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาครับที่สนาม วี เอส Sport Club บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ แหม่สองทีมทั้งขี่ม้าโปโลและก็ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยถือว่าประเดิมได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับในซีเกมครั้งที่
ค่ะ
สามสิบสาม ครับ
คุณต๊อบคุณต้นเองเนี่ยก็อยู่ในชุดของนักกีฬาซีเกม
ครับผม
สามสิบสาม ครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับผม
อ่ะยังไงก็ใครสนใจอยากจะไปร่วมชมร่วมเชียร์เนี่ยเขามีลิงก์ให้ลงทะเบียนนะคะสำหรับการจับจองที่นั่งนะคะจริงๆก็ทุกประเภทกีฬาแหละที่เปิดให้รับชมกันฟ่รีนะคะ
ถูกต้อง ครับผม ใช
แต่ว่าก็ต้องเข้าไปทำตามขั้นตอนกันก่อนนะคะ
ครับผมก็เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี เอ จี เอ เอ็ม อี เอส สองศูนย์สองห้า ดอท โอ อาร์ จี นะครับไปดูรายละเอียดแล้วก็ลงทะเบียนสำรองที่นั่งกันได้ครับ
ค่ะ